ค่ะขณะนี้จีได้นั่งอยู่ใน area ในของพื้นที่เขตย่านการค้าเมืองเก่าค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ ไม่น้อยกว่า สองร้อยสิบ ไร่นะคะที่มีถนนซอยประมาณ สิบ สายค่ะ ในสมัยเมื่อตอนพี่ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายก เทศมนตรีสมัยแรกค่ะนะคะการเกิดในแนวคิดในเรื่องของการนำสายไฟลงดินก็ต้องบอกว่ามันเริ่มที่ชัดเจนขึ้นเราได้มีการนำสายไฟเคเบิลลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วไป หก สายค่ะใน หก สายนี้มีถนนถลางค่ะ แล้วก็มีถนนกระบี่บางส่วน ถนนดีบุกบางส่วนถนนเทพกษัตรีบางส่วนถนนภูเก็ตบางส่วนแล้วก็ถนนเยาวราชบางส่วนรวมถึงซอยโรมานีด้วยนะคะซึ่งในขณะนี้ค่ะที่อยู่ในห่วงของการดำเนินการสองสายก็คือสายถนนพังงากับถนนรัชดาซึ่งตัวฉันคาดว่าคงจะเสร็จ ในเร็วๆนี้ค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เห็นถึง ความ ความโดดเด่นของตัวอาคารนะคะ เพราะว่าในย่านการค้าเมืองเก่าเป็นถนนเล่าเรื่องค่ะอาคารเล่าเรื่องถนนเล่าเรื่องการแต่งกายเล่าเรื่องอาหารเล่าเรื่องฉะนั้นจะต้องเป็นกิจกรรมคนต้องเดินค่ะเมื่อคนเดินก็จะทำให้เมืองมีการขับเคลื่อนในหมุนเวียนเศรษฐกิจ ถ้าพูดถึงความร่วมมือที่ผ่านมาเราทำแบบงานที่ต้องบอกว่าการนำสายไฟลงดินเป็นเรื่องใหญ่นะคะเป็นเรื่องที่มันมีผลกระทบในระหว่างการก่อสร้างกับผู้ที่อยู่อาศัยเดิมค่ะ ถ้าเราไม่เกิดความร่วมมือที่ที่ดีเราไม่สามารถที่จะ ผ่านพ้นเหล่านี้มาได้ แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะให้คนไทยทั้งประเทศหรือว่าชาวต่างชาติที่มาเที่ยวภูเก็ตหรือว่ามาในย่านเมืองเก่าได้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะไอ้นั่นก็คือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนต้องบอกคนในพื้นที่เองนะคะที่ มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจที่มันหลับอยู่ให้รุ่งเรืองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือการร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว ที่ผ่านมา ภาพของเราเหมือนกับว่าเราอยู่นาน แต่ผลงานที่ปรากฏนั่นก็หมายถึงว่าเราเราไม่ได้อยู่นิ่งเลย เรามีการพัฒนาต่อยอดอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะจากที่ผลงานที่สิ่งที่ได้เห็นฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะดิฉันเองอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนโปรดเชื่อมั่นไว้วางใจ เลือกกลุ่มคนหนุ่มยกทีม